อีกสองต่อค่ะหนูบอกว่าเครื่องเพลงหนูซับให้เต็มเพลงเลย อุ้ยน้องแม่ขี่โกงนะนี่ผู้แม่ผู้นี้นะเสียดายจัง เสียดายจังได้ตั้งร้อยหนึ่งขอบคุณค่ะขอบคุณแทนอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะได้น้ำมันรถมากเพื่อนหลักค่ะ ขอบพระคุณนะคะเอาเพลงผลงานเพลงสุดท้ายกันละกันด้วยค่ะเนาะห่อข้าวสาวบ้านนอกค่ะ มีเพียงความฝันและพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงมีความจนคอยมีทางแรงรถมาตั้งใจเดินไป ข้างหน้า บางมือก็ยิ้มบางมือก็ยิ้มกับหยดน้ำตา อดทนเอาได้ นะ เสียงยายแว่วมาทุกคราที่ท้อ ความเหนื่อยของแม่ความล้าของพ่อเปรียบเหมือนเงา เพื่อนไม่หลังเก่าปลวกกินต้นเสา จะประแดกต้นเก่า ให้ได้กินแซ่บแรงแรงใจ หากคนได้พอ รอกันได้แม่ อย่าเฝ้าเท่า อย่าเฝ้าแก่ ก่อนความสำเร็จ อย่าเฝ้านั้นความหลังเด้ออย่า ถ้าบ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังใด อย่าแพ้จงบ่เข้าใจ แนวสาวบ้านนอก เกียรติของ บ่มี เพลงนี้นะคะพิเศษสุดเลยกับคนมาทำงานไกลบ้านนะคะ สู่เพื่อครอบครัวของเฮาค่ะ ยังเหนื่อยบ่ได้แค่คนของใจอย่ามองอายจน สิเอาเสียงเพลงมาบุกมามนเอาความอดทนดนไป ทุกที ก็เหนื่อยอยู่น้องก็ท้ออยู่ดอกแต่ถอยบ่มี เฮ็ดนา แห่งเมื่อยกว่านี้ คำคำคำนี้ยังให้แอบท้อ ความเหนื่อยของแม่ของน้าของพ่อเปรียบเหมือนหอแพ เพื่อนไม่หลังเก่าปลวกกินต้นเสาจะประแดกต้นเก่า ให้ได้กินซ้ำเป็นแรงใจ ถ้าก็ได้พอ เราก็ได้แม่อย่าเฝ้าเฒ่า อย่าเฝ้าแก่ บางความสำเร็จ บ่หอดเมื่อนั้นของลางได้ ก็บ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังใด อย่างน้อยก็จงเข้าใจ แนวสาวบ้านนอก อย่าท้อ บ่มี ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ ไม่ว่าจากที่